พี่เขาไม่ผ่อนผมคงดูดไม่ทันนะผมเข้าได้เหมือนกันเฮ้ย โอ้โหไปอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck?
ก็ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมชมคลิป <laughs> โอ้โหอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะนี่อยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมเลยนะ เดี๋ยวจะพามาลองตาม Ducati 795 กันดูนะครับผมเราจะตามทันไหม <laughs> ก็ โอ้โห <laughs> เต็มหน้าเลย ไป เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหไปอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มา120แล้วผมอ่ะ โอ้โห ห่างกันไปเลยนะ เดี๋ยวเราลองตามดู เอาวะ เอาวะ104แล้วคุณผู้ชมผมว่าวิ่งประมาณ106อ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยได้ไหมได้ไหม โอเคนะก็ถ้าพี่เขาไม่ผ่อนผมคงดูดไม่ทันนะผม โหแบบว่า คือด้วยสไตล์ของ Ducati นะ คือ โหอย่างเท่เลย ขึ้นไปแล้วโอ้โหดูดิ เข้าได้เหมือนกันเฮ้ย ดูเขาโค้งก็ ด้วยสไตล์ของ Ducati นะเพื่อนๆ Ducati อ่ะเขาเป็นรถที่ชักสั้นลูกโตนะครับผมแล้วก็ มีแค่2สูบนะ คือ torque รอบต้น เขาจะเร็วมากนะครับผมตอนนี้ผมเคยขับมานะเคยขี่มานะสำหรับ Ducati นะแต่ตอนนั้นผมขับเป็น Ducati 796 นะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ขายไปแล้วนะครับผมเจอกันนะครับผมพี่ <laughs> ก็ ด้วยสไตล์รถของเขานะ คือ torque ต้นเขาจะดีมากเลยนะครับผม คือถ้าออกแบบ กดออกไปเลยเนี่ยคือมีเหวอเลยนะครับผม เหวอเลยนะ ก็เมื่อกี้ พี่เขาน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ150ได้นะ150 160นี่แหละ แต่คือมันขึ้นเร็วมากเลยนะ ผมก็ลองตามดูนะก็ตามได้ไหม มันดูดเขาไม่ทันหรอกครับแต่ว่า คือยังไงล่ะ <laughs> เราก็ลองวิ่งดูนะ เอาแบบขำๆตอนเช้าอารมณ์ดี <laughs> เห็นพอดีนะเห็นพี่แกพอดีก็เลย เฮ้ย ลองกันสักหน่อยดีกว่านะครับ แต่ก็ ไม่เป็นผลครับเราดูดเขาไม่ได้ สำหรับ 795 เมื่อกี้น่าจะเป็นปีใหม่ด้วยนะ ลองขับดูโอ้แต่ตอนนี้คือตามดูดฝุ่นนะไม่ใช่ตามดูด Ducati นะครับ โอเคก็เอามาให้ชมกันขำๆตอนเช้านะครับผม สบายสบาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เจอกันใหม่คลิปหน้า กับ NuT EATo Channel สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย